ณ นครมิถิลา เมืองหลวงแห่งแคว้นวิเทหะ มีกษัตริย์นามว่าพระเจ้ามหาชนก ปกครองบ้านเมืองด้วยความเป็นธรรม ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขเสมอมา พระเจ้ามหาชนกมีพระโอรสสองพระองค์ คืออริฏฐชนกเป็นเชษฐา และโปลชนกเป็นอนุชา เมื่อกาลเวลาผ่านไป กษัตริย์ผู้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมได้สวรรคตลง สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับพระโอรสทั้งสอง และบรรดาประชาราษฎร์เป็นอย่างยิ่ง เสนาอำมาตย์ต่างพากันเข้าเฝ้าพระอริฏฐชนก ทูลเชิญให้ขึ้นครองราชสมบัติ ส่วนพระโปลชนกผู้น้องขึ้นเป็นมหาอุปราช มิถิลานครกลับคืนสู่ความสุขสงบอีกครั้ง ในกาลต่อมาเหล่าอมาตย์ผู้ทุจริตผู้ไร้สำนึกผิดชอบชั่วดีออกอุบายยุยงให้พระอริฏฐชนกระแวงพระอนุชา โดยได้ใส่ความว่าพระโปลชนกคิดก่อการกบฏและวางแผนลอบปลงพระชนม์ พระราชาได้ฟังคำยุยงบ่อยเข้าก็โอนเอนหลงเชื่อ ก่อให้เกิดวิกฤตครั้งใหญ่ พระอริฏฐชนกรับสั่งให้จับกุมพระโปลชนกไปคุมขัง ครั้นพระโปลชนกถูกจองจำด้วยโซ่ตรวนในคุก ต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัส จึงตั้งสัตยาธิษฐานว่า ด้วยดวงจิตซื่อสัตย์ต่อพระเชษฐาและบ้านเมืองของข้าพเจ้า ขอให้โซ่ตรวนตลอดจนประตูคุกจงเปิดออกให้ประจักษ์เถิด พลันโซ่ตรวนที่ตึงไว้ก็ขาดสะบั้น พระโปลชนกจึงหลบหนีจากคุก ระหกระเหินไปจนถึงชายแดน บรรดาราษฎรเมื่อทราบข่าวการถูกลงทัณฑ์และหลบหนีของมหาอุปราช ทั้งยังรู้เห็นความไม่ชอบธรรมของกษัตริย์ จึงพากันติดตามช่วยเหลือ พระโปลชนกจึงได้จัดตั้งกองกำลังขึ้นเพื่อยกทัพไปตีมิถิลานคร ด้วยความคับแค้นใจที่พระองค์ทรงไม่ได้รับความเป็นธรรม เวลาล่วงเลยผ่านไป พระโปลชนกรวบรวมไพร่พลได้มากมาย และฝึกฝนกองทัพจนเชี่ยวชาญชำนาญการรบ เมื่อนั้น พระโปลชนกจึงจัดขบวนทัพมุ่งหน้ามายังเมืองมิถิลานคร ฝ่ายกษัตริย์อริฏฐชนกเมื่อทราบข่าวว่าทัพของพระอนุชากำลังเข้าประชิดเมือง ก็หวั่นวิตก จึงสั่งเสียพระมเหสีที่กำลังตั้งครรภ์ให้หลบหนีเอาชีวิตรอด ขึ้นชื่อว่าสงคราม มีแต่ความพินาศเท่านั้น เจ้าจงรักษาครรภ์ให้ดี และดูแลลูกของเราสืบไป พระมเหสีแม้โศกเศร้าเสียพระทัยก็มิอาจทัดทานอันใดได้ จึงจำใจหลบหนีไป และในที่สุดศึกระหว่างสายเลือดก็ได้ประทุขึ้น กองทัพทั้งสองฝ่ายสู้รบกันอย่างไม่ลดละ พระโปลชนกใส่ช้างเข้าประจันกับกษัตริย์ผู้เป็นพี่ และด้วยกองกำลังของพระโปลชนกมีความพร้อมมากกว่า ในที่สุดกองทัพกษัตริย์อริฏฐชนกก็พ่ายแพ้ และพระองค์ก็สิ้นชีพในสนามรบ พระโปลชนกได้สถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ครองมิถิลานครต่อมา ฝ่ายพระมเหสีเมื่อทราบข่าวการสิ้นพระชนของพระสวามีก็เสียพระทัยยิ่งนัก พระนางปลอมตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าซอมซ่อ อุ้มท้องเดินเท้าด้วยจิตใจเด็ดเดี่ยวไปยังเมืองกาลจำปากะ ระหว่างทาง พระอินทร์ได้แปลงกายเป็นชายชรา ขับเกวียนพาพระนางไปส่งยังที่หมาย บัดนั้นพราหมณ์ทิสาปาโมก ชาวเมืองกาลจำปากะ เป็นผู้มีจิตใจเมตตากรุณา เกิดความเอ็นดูสงสาร จึงรับพระนางไปอยู่ด้วย และอุปการะเลี้ยงดูดุจน้องสาว ไม่นานนัก พระนางก็ให้กำเนิดพระโอรสน้อย ตั้งนามตามพระอัยกาว่า มหาชนกกุมาร มหาชนกกุมารเติบโตขึ้น มักถูกล้อเลียนว่าเป็นลูกกำพร้า กุมารน้อยเฝ้าถามความจริงเรื่องพระบิดา และรบเร้าอย่างไรก็ไม่เป็นผล จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะกำลังดื่มนมจากพระถันอยู่นั้น พระองค์ขู่ว่าถ้าไม่ยอมบอกจะกัดยอดพระถันของพระมารดาให้ขาด พระนางจึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เมื่อมหาชนกเติบใหญ่ขึ้น ก็ตั้งปณิธานว่าจะต่อสู้ช่วงชิงบัลลังก์มิถิลานครกลับคืนมาให้จงได้ จึงหมั่นเล่าเรียนศิลปศาสตร์ทั้งปวงด้วยความมุ่งมั่นจนเชี่ยวชาญ สำเร็จด้วยเวลาอันรวดเร็ว เมื่อเจริญวัยได้ สิบหก ปี ก็ลาพระมารดาว่าจะล่องเรือไปทำการค้ายังดินแดนสุวรรณภูมิ เพื่อสะสมทุนรอนและกำลังคน เพื่อชิงราชสมบัตินครมิถิลา พระมารดาจึงนำทรัพย์สินที่ติดตัวมาครั้งยังเป็นพระมเหสีออกมาสามสิ่ง คือ แก้วมณี แก้วมุกดา และแก้ววิเชียร มอบให้เป็นทุน พระมหาชนกนำแก้วมณีล้ำค่าทั้งสามไปแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าขึ้นเรือสำเภาลำใหญ่ พร้อมด้วยลูกเรือราวเจ็ดร้อยคน เรือสำเภาแล่นผ่านมหาสมุทรเวิ้งว้าง ไปไกลถึงเจ็ดร้อยร้อยโยชน์ ล่องไปไกลแสนไกล วันเวลาล่วงเลยไป วันแล้ววันเล่า จนถึงวันที่เจ็ด เกิดพายุโหมกระหน่ำ คลื่นลูกใหญ่ซัด พัดพาน้ำทะเลท่วมทะลักเข้ามาในเรือ ลูกเรือตื่นตระหนก พัดตกลงในทะเล กระเสือกกระสนจมหายไป พายุรุนแรงขึ้น คลื่นลมในมหาสมุทรปั่นป่วนไปทุกสารทิศในเกลียวคลื่นรุนแรงมหันตภัยร้ายล้อมรอบอยู่เบื้องล่าง หลายชีวิตต้องสังเวยเป็นเหยื่อสัตว์ร้ายภายใต้ท้องทะเล ทุกคนหวาดกลัวและสิ้นหวัง แต่พระมหาชนกมีสติตั้งมั่น เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ โดยกินน้ำตาลกรวดคลุกกับเนยจนอิ่มท้อง นำผ้าฝ้ายเนื้อเกลี้ยงชุบน้ำมันพันกายแน่นหนา รวบรวมพละกำลังปีนขึ้นไปบนเชือกที่กวัดแกว่งไปตามแรงพายุ มองลงไปเบื้องล่าง เห็นผู้คนสูญหายถูกดูดกลืนลงไปใต้ท้องทะเล พระองค์ก็ตั้งใจแน่วแน่ เราต้องรอดไปให้ได้ พระองค์ทรงกัดฟันสู้พายุร้ายลมแรง ปีนป่ายจนถึงยอดเสากระโดงเรือ เพ่งมองไปเบื้องหน้ากำหนดทิศทางไปสู่มิถิลานคร แล้วรวบรวมพละกำลัง กระโดดพุ่งจากยอดเสากระโดงเรือ ให้ข้ามพ้นฝูงสัตว์ร้ายที่อยู่เบื้องล่าง พระมหาชนกตัดสินใจแหวกว่ายฝ่าคลื่นลมที่ถาโถมรายรอบ มุ่งหน้าไปอย่างเด็ดเดี่ยว ผ่านวัน ผ่านคืน ผ่านกระแสคลื่นไม่รู้สิ้นสุด อยู่ในห้วงมหาสมุทร จนล่วงไปถึงวันที่เจ็ด ท่ามกลางความมืดมิดนั้น พลันมีแสงสว่างจากฟากฟ้าสาดแสงลงมา ปรากฏร่างนางมณีเมขลา เทพธิดาผู้รักษามหาสมุทร เห็นพระมหาชนกว่ายน้ำอยู่ตามลำพัง ด้วยความวิริยะเช่นนั้นก็ประหลาดใจ จึงเอ่ยถามว่า ใครกันนี่ ทั้งๆที่มองไปทางไหนก็ไม่เห็นฝั่ง ท่านกลับเพียรพยายามอยู่อย่างนั้น ท่านเห็นประโยชน์อันใดหรือ แม้เรี่ยวแรงของพระมหาชนกจะถดถอยลงมาก แต่ก็ทรงตอบด้วยความมุ่งมั่น เทพธิดา เราพิจารณาสิ่งที่พึงกระทำในโลก และอานิสงส์ของความเพียร ดังนั้นแม้มองไม่เป็นฝั่ง เราก็จักพยายามต่อไปอย่างไม่ลดละ นางมณีเมขลาถามต่อด้วยความประหลาดใจว่า มหาสมุทรทั้งลึกและกว้างใหญ่ ความพยายามของท่านย่อมเปล่าประโยชน์ ท่านจะต้องตายก่อนที่จะถึงฝั่งเป็นแน่ พระมหาชนกตอบว่า บุคคลที่กระทำความเพียรอย่างลูกผู้ชาย แม้ตายก็ไม่มีผู้ใดติเตียน นางมณีเมขลายังไต่ถามต่อว่า ความพยายามที่ไม่มีวันสำเร็จ ทั้งความยากลำบากและผลลัพธ์จะนำไปสู่ความตาย แล้วความพยายามนั้นจะมีประโยชน์อะไร พระมหาชนกตอบเทพธิดามณีเมขลาว่า ในโลกนี้มีคนบางจำพวก ไม่ว่าการกระทำจะสำเร็จหรือไม่ ก็ไม่ละความพยายาม ท่านก็เห็นไม่ใช่หรือว่า ขณะที่คนอื่นๆจมน้ำไปสิ้นแล้ว เราคนเดียวเท่านั้นที่พยายามว่ายอยู่ และยังเห็นท่านสถิตอยู่ใกล้เรา นางมณีเมขลาได้ฟังแจ่มแจ้งก็ชื่นชมในความเพียรของพระมหาชนก นางจึงถลาลงสู่มหาสมุทรถามถึงจุดหมายปลายทางที่พระมหาชนกประสงค์ที่จะไปให้ถึง เทพธิดาอุ้มร่างของพระมหาชนกเหินขึ้นฟ้าสู่เมืองนิธิลานคร เมื่อถึงนครมิถิลา เทพธิดาก็วางพระมหาชนกลงณศาลาในอุทยานแห่งหนึ่ง กล่าวถึงพระโปลชนก มีแต่ธิดาไม่มีโอรส ก็มุ่งหมายจะรักษาบัลลังก์นี้ไว้ให้แก่ทายาทของพระเชษฐา ครั้นเฝ้าตามหาอย่างไรก็ไม่พบ ในยามนี้พระองค์ชราและกำลังประชวรอย่างหนัก จึงประสงค์ให้พระนางศรีวลีพระธิดาได้มีคู่ครองสืบราชสมบัติ ข้าจะยกราชสมบัติให้แก่บุคคลที่มีคุณสมบัติทั้งสี่ข้อ ข้อแรกคือ เป็นที่พึงใจของพระธิดา ข้อสอง สามารถโกงสหัตถามธนูได้ ข้อสาม รู้หัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยม และข้อสุดท้าย สามารถไขปริศนานำขุมทรัพย์ใหญ่ทั้งสิบหกแห่งออกมาได้ หลังจากนั้นไม่นาน พระองค์ก็สิ้นพระชนม์ลง เหล่าเสนาข้าราชบริพารได้สรรหาผู้มีคุณสมบัติทั่วทั้งแผ่นดินก็ไม่พบ จึงให้ปุโรหิตทำพิธีเสียงราชรถเพื่อเสาะหาผู้มีบุญญาธิการ ราชรถได้แล่นลิ่วไปยังทิศที่ตั้งอุทยาน และมาหยุดอยู่ตรงหน้าศาลาที่พระมหาชนกประทับอยู่ ชนทั้งหลายต่างแซ่ซ้องยินดี ทูลเชิญพระองค์เสด็จขึ้นราชรถเพื่อเข้าไปยังพระราชวัง เพื่อทดสอบคุณสมบัติทั้งสี่ ฝ่ายพระนางศรีวลี ครั้นได้เห็นพระมหาชนกก้าวลงจากราชรถก็รู้สึกชื่นชมตั้งแต่แรกพบ พระนางยื่นพระหัตถ์เชื้อเชิญพระองค์เข้าไปในพระราชวัง เมื่อพระนางศรีวลียื่นพระหัตถ์ให้พระมหาชนก ผู้มีคุณสมบัติข้อแรกที่ถูกค้นพบแล้ว สหัสถามธนู คุณสมบัติข้อที่สอง มีน้ำหนักมหาศาล ธนูนี้ต้องใช้แรงคนโกงถึง หนึ่งพัน คน แต่ด้วยพละกำลังมหาศาล พระมหาชนกสามารถโกงคันธนูได้โดยง่าย ดังสตรียกไม้กงดีดฝ้าย คุณสมบัติข้อที่สาม รู้หัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยม อันมีลักษณะเหมือนกันทั้งสี่ทิศ พระองค์จะต้องบอกให้ได้ว่าทิศใดเป็นหัวนอน พระมหาชนกนิ่งพิจารณากวาดสายตาไปรอบๆบัลลังก์แล้วชี้ทิศไปทางหัวนอนอย่างถูกต้อง เหตุเพราะพระนางศรีวลีได้วางปิ่นไว้เป็นสัญลักษณ์ให้ทรงทราบ ด้วยพระนางมีความรักต่อพระมหาชนกตั้งแต่แรกพบ ปริศนาข้อสุดท้าย ขุมทรัพย์ใหญ่ทั้งสิบหกแห่งอยู่ที่ใด พระมหาชนกใช้ปัญญาไขปริศนาดังนี้ หนึ่ง ขุมทรัพย์ที่พระอาทิตย์ขึ้น คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้บริเวณที่ต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้า สอง ขุมทรัพย์ที่พระอาทิตย์ตก คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้บริเวณที่ทรงปัจเจกพุทธเจ้าเดินทางกลับ สาม ขุมทรัพย์ที่อยู่ภายใน คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ภายในประตูใหญ่ของพระราชวัง สี่ ขุมทรัพย์ที่อยู่ภายนอก คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ภายนอกประตูใหญ่ของพระราชวัง ห้า ขุมทรัพย์ที่ไม่ได้อยู่ภายในและภายนอก คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ใต้ธรณีประตูใหญ่ของพระราชวัง หก ขุมทรัพย์ขาขึ้น คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ใต้บันไดทางขึ้นช้างมงคล เจ็ด ขุมทรัพย์ขาลง คือขุมทรัพย์ที่ฝังอยู่ใต้บันไดทางลงจากคอช้าง แปดถึงสิบเอ็ด ขุมทรัพย์ที่ไม้รังทั้งสี่ คือขุมทรัพย์ที่อยู่ใต้แท่นบรรทมที่ทำจากไม้รังทั้งสี่มุม สิบสอง ขุมทรัพย์ที่โยชน์หนึ่งโดยรอบ คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ชั่วแอก รอบแท่นบรรทม สิบสาม ขุมทรัพย์ที่ปลายงา คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ที่ใต้ปลายงาที่ชี้ลงในโรงเก็บช้างมงคล สิบสี่ ขุมทรัพย์ที่ปลายหาง คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ที่ปลายหางของช้างมงคล สิบห้า ขุมทรัพย์ที่สระน้ำ คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ในสระโบกขรณีมงคล สิบหก ขุมทรัพย์ที่ยอดไม้ คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ในอาณาเขตเงา ยามเที่ยงวันของต้นรังใหญ่ในพระราชอุทยาน ด้วยพระปัญญา พระมหาชนกสามารถไขปริศนาได้ทั้งหมด จึงเป็นผู้มีคุณสมบัติที่จะครองบัลลังก์ทุกประการ ครั้นได้ไต่ถามความเป็นมาจึงทราบว่า พระมหาชนกไม่ใช่ใครอื่น หากแต่เป็นโอรสของพระเจ้าอริฏฐชนกนั่นเอง พระมหาชนกครองราชสมบัติโดยสืบมา พระมารดาและพราหมณ์ก็ได้มาอยู่ที่มิถิลานคร ต่อมาพระมหาชนกและมเหสีศรีวลีได้มีโอรส นามว่า ทีฆาวุราชกุมาร ครั้นแล้วพระมหาชนกครุ่นคิดถึงเรื่องราวที่ได้ผ่านพ้นมา ทรงตรึกตรองว่าบัณฑิตพึงมีความเพียรอย่างไม่ลดละ บัดนี้แม้พระองค์ได้ครอบครองราชสมบัติทางโลกทั้งปวงแล้ว แต่ก็ยังเสาะแสวงหาเป้าหมายชีวิตอันสูงส่งและดีงาม กระทั่งวันหนึ่ง ขณะเสด็จประพาสอุทยาน บริเวณใกล้ประตูอุทยานนั้น มีต้นมะม่วงขึ้นอยู่สองต้น ต้นหนึ่งมีผลดก ต้นหนึ่งไม่มีผลเลย พระองค์ได้เสวยมะม่วงจากต้นที่มีผลดก ปรากฏว่ามะม่วงนั้นหวานอร่อยประดุจรสทิพย์ ประชาชนเมื่อรู้ว่าพระราชาเสวยมะม่วงก็กลูกันมาเก็บกิน และเมื่อได้ริมรสความอร่อยของมะม่วงก็ต่างชักชวนกันมามากมาย ชนเหล่านั้นทั้งปีนทั้งป่าย หักกิ่งก้านสาขาจนไม่เหลือมะม่วงแม้สักผลเดียว ต้นมะม่วงก็ถูกทำลายต้องหักโค่นลงและแห้งตายไปในที่สุด เมื่อพระมหาชนกเสด็จกลับไปยังที่นั่นอีกครั้งหนึ่งก็พบว่าบัดนี้มะม่วงต้นที่มีผลอร่อยได้ถูกหักโค่นลงแล้ว คงเหลือไว้แต่ต้นที่ไม่มีผลยังคงยืนต้นดังเดิม พระองค์ทรงพิจารณาต้นมะม่วงและคำนึงว่า ต้นมะม่วงที่มีผล ผู้คนย่อมเกิดความปรารถนาอยากจะครอบครอง ผู้คนจึงมาเบียดเบียน ทำให้ต้องเสียกิ่งก้านดอกผลจนเกิดทุกข์ เฉกเช่นเดียวกับคน ย่อมฆ่าเสือเพราะหนัง ย่อมฆ่าช้างเพราะงา ย่อมฆ่าคนมั่งคั่งเพราะทรัพย์สิน ใครเล่าจะฆ่าคนซึ่งละการครอบครองสมบัติ ละการทะยานอยากทั้งหลาย ต้นมะม่วงสองต้นนี้เสมือนหนึ่งผู้สั่งสอนธรรมะแก่เรา พระองค์ตัดสินใจจะออกบวช แสวงธรรมแห่งการหลุดพ้น เมื่อเสด็จกลับมายังพระราชวัง พระมหาชนกออกท้องพระโรง และประกาศความประสงค์ที่จะออกบวชแก่พระมเหสีและเหล่าเสนาอำมาตย์ พระองค์ได้อภิเษกพระทีฆาวุราชกุมารขึ้นเป็นกษัตริย์ครองบัลลังก์สืบไป แล้วพระองค์ก็ทรงปลงพระเกศา คลองผ้ากาสาวพัสตร์เข้าสู่เพศบรรพชิต เสด็จออกจากพระราชวังตามลำพังไปสู่หนทางแสวงธรรม พระนางศรีวลีอ้อนวอนให้เสด็จกลับก็ไม่เป็นผล จึงให้อมาตย์เผาโรงเรือนเก่าๆ และกองหญ้ากองใบไม้ แสร้งเป็นว่าไฟไหม้พระคลัง แต่พระมหาชนกกลับตรัสว่าเราละสมบัติทางโลกแล้ว สมบัติที่แท้จริงคือความสุขสงบจากการบรรพชานั้น ยังคงอยู่กับเรา ไม่มีสิ่งใดทำลายได้ พระนางศรีวลีได้แต่ติดตามพระมหาชนกไป วันหนึ่งมีสุนัขคาบเนื้อวิ่งผ่านมา พบผู้คนเข้าก็ตกใจขายชิ้นเนื้อไว้กลางถนน พระมหาชนกพิจารณาว่าก้อนเนื้อนี้ไม่มีเจ้าของจึงเสวยเนื้อก้อนนั้น พระนางศรีวลีเห็นดังนั้นก็ตำหนิพระมหาชนกที่เสวยเนื้อก้อนอันเป็นของเหลือจากสุนัข พระมหาชนกมิได้สนใจคำทัดทาน ยังคงเสวยก้อนเนื้อต่อไปโดยสงบ แล้วตรัสตอบว่า ดูก่อนพระนางศรีวลี บิณฑบาตใดอันบุคคลผู้ครองเรือน หรือสุนัขสละแล้ว เราย่อมบริโภคอาหารนั้นได้ ของบริโภคใดๆในโลกนี้ที่ได้มาโดยธรรม ของบริโภคเหล่านั้นกล่าวกันว่าไม่มีโทษ และพระนางศรีวลียังคงติดตามพระองค์อย่างไม่ลดละ จนกระทั่งได้พบเด็กหญิงคนหนึ่ง นามว่ากุมาริกา ผู้สวมกำไลข้อมือสองข้าง ข้อมือของเด็กหญิงข้างหนึ่งมีกำไลหนึ่งวง อีกข้างหนึ่งมีสองวง พระมหาชนกสังเกตดังนั้นก็ถามว่า เหตุใดกำไลข้อมือของเธอ ข้างหนึ่งจึงมีเสียงดัง อีกข้างหนึ่งไม่มีเสียงดัง เด็กหญิงตอบว่า ท่านสมณะ เพราะกำไลสองวงอยู่ร่วมกัน กระทบกันจึงเกิดเสียงดัง มือข้างที่สวมกำไลเพียงวงเดียว ย่อมไม่มีเสียงดัง เหมือนมุนีสงบนิ่งอยู่ คนมีคู่จึงถึงความวิวาทกัน บุคคลเดียวจักวิวาทกับใคร ท่านนั้นเป็นผู้ปรารถนาสวรรค์ ก็ขอจงชอบความเป็นอยู่ผู้เดียวเถิด พระมหาชนกได้ยินดังนั้นก็ตรัสแนะให้พระนางศรีวลีพิจารณา นางกุมาริกาแม้อ่อนวัยยังเห็นว่าบรรพชิตและสตรีเดินตามกันมาย่อมเป็นเหตุให้ผู้คนติเตียน แต่พระนางศรีวลียังคงยืนกรานติดตามพระองค์ต่อไป จนมาพบนายช่างศรซึ่งกำลังหลับตาข้างหนึ่งเล็งเพื่อดัดลูกศรที่คดให้ตรง พระมหาชนกเพ่งมองการกระทำของนายช่างศรด้วยความสงสัย จึงตรัสถามว่าเหตุใดท่านจึงหลับตาข้างหนึ่งในการดัดลูกศรนี้ นายช่างศรกล่าวว่าการเล็งด้วยตาข้างเดียวย่อมเห็นความคดของศรได้ชัดเจนกว่าการเล็งด้วยตาทั้งสองข้าง ท่านนั้นเป็นผู้ปรารถนาสวรรค์ก็ขอจงชอบความเป็นผู้เดียวเถิด พระมหาชนกเตือนพระนางศรีวลีอีกครั้งว่า พระองค์ประสงค์จะเดินทางไปโดยลำพัง เพื่อแสวงหาความสงบไม่ต้องการสิ่งใดรบกวน อันเกิดจากการอยู่ร่วมกับผู้ใดอีกต่อไป พระนางศรีวลีศรัทธาความแน่วแน่ในการออกบวชของพระมหาชนกยิ่งนัก แต่พระนางก็ยังยืนยันที่จะติดตามพระองค์ต่อไปจนมาถึงทางแยก พระมหาชนกจึงตรัสว่า เธอจงถือเอาทางหนึ่ง เราจะถือเอาทางหนึ่ง เธอจงเลือกหนทางของเธอ เราจะเลือกหนทางที่จะอยู่ผู้เดียว เราได้เดินทางมาถึงทางสองแพร่งนี้แล้ว เธอจงเลือกหนทางสายหนึ่ง ซึ่งจะเดินไปแต่เพียงผู้เดียวเถิด เช่นเดียวกับต้นหญ้าที่ถูกถอนรากขึ้นจากแผ่นดินแล้ว ย่อมไม่สามารถสืบต่อกับแผ่นดินเดิมได้อีก บัดนี้พระนางศรีวลีไม่อาจทัดทานได้อีกต่อไป จึงยอมตัดใจปล่อยให้พระมหาชนกมุ่งหน้าแยกทางไปสู่เส้นทางแสวงธรรม พระมหาชนกบำเพ็ญวิริยบารมีด้วยความเพียรไม่ลดละ พระองค์มุ่งแสวงหาธรรมเพื่อความหลุดพ้น จนสำเร็จดังปณิธานได้ในที่สุด เมื่อสิ้นพระชนม์ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก